สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่กันนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้ก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ Event CHIMERA กันนะครับ นี่พี่ก็เล่นคาไว้อยู่ที่ Area 6 นะครับส่วนนี้พี่รอ quest เนี่ยนะ หลบลำแสงใช่ไหม3ครั้งเดี๋ยวนะ อันนี้พี่ก็ทำการ power up ไปบ้างแล้วนะเพราะว่าได้จากอะไรได้จากการเนี่ยครับแลกของพี่ไปแลกตัวนี้มา แลกกล่องไป 6,000 มา 6,000 พอดีเป๊ะๆเลย <laughs> สังเกตนะครับแลกไปกล่องหนึ่งแล้วนะ มันก็ได้มามันก็ทำให้เราอัพอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้ว ลืมใส่ item อ๋อแต่ไม่เป็นไร ตัวนี้ไม่ได้ตัวลำบากเลยเป็นตัวที่เหมาะกับการฟาร์มด้วยนะ ฟาร์มของไปเลย ไปละครับ ก็โดดไปนะครับโดดแซมกับสไลด์ตัวสไลด์หนอนเอ้ยไม่ใช่ ไอ้เจ้าแม่ง อันนี้เรา ทำการวิ่งไปด้านใดด้านหนึ่งนะเราค่อยหลบ มันจะฟาร์มซอมบี้ได้ด้วยข้อดีอ้าวเฮ้ยไปไหนเนี่ย ฟิว นี่กูรู้ นี่ ดีนะไม่เต็มตัวคิเมล่านี่ชิบหายเลยนะ เราก็ฟาร์มเอาอุ้ยยังไงรอดไปไงวะเนี่ยสไลด์ไม่ออก เอาอีกแล้วไอ้ห่า ยังให้กูเดินเลยใช่ไหมใจคอ โคตรเนี่ยเหมาะมากกับการฟาร์ม ไอ้ เอาเฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว เหมาะกับการฟาร์มซอมบี้มากบอสตัวนี้ สังเกตนะที่พี่เลือกยิงอะไรวะ ไม่ใช่ละเดี๋ยว โอ้ยิงไม่ทันอีก2ตัว กะจะเอาซอมบี้เพิ่มซะหน่อย สังเกตทำไมพี่ยิงต้นไม้เพราะว่ามันนับเป็นซอมบี้ไงเวลามันมี quest นับซอมบี้มาพี่จะได้ quest ไปด้วย เดี๋ยวเอา item ใส่ก่อนเดี๋ยวกู เลือดแค่นี้โดนจังๆก็หลับได้เหมือนกันนะทำเป็นเล่น สดชื่น พอบอดี้ไว้ก่อน กันกุตุยนี่แหละ เอา ถ้าเอาหนอนพี่แนะนำให้เอากรงกระสุนไปนะครับอย่าเอาอันนี้ไปเพราะว่าบางที power มันถึงแต่มันยิงไม่ตายนะ ต้องย้ำก่อนเลย ฆ่าง่ายแต่เลือดมันเยอะแค่นั้นเอง เนี่ยพี่ชอบตรงนี้มาก กูได้โอกาส ฆ่าเอาซอมบี้เดี๋ยว ให้มันไปให้หมาตัวหลักที่มันไปฆ่าซอมบี้ก่อนมันจะได้ damage เพิ่มขึ้น บอกว่า ใจเย็นเฮียใจเย็นครับพี่ อยู่ไหนวะ เพื่อนอยู่แนวหน้าเรารู้ว่าลำบากแค่ไหน เพราะเราคือไทย เข้าไปใกล้มันให้ มันไปกัดจะได้ damage เพิ่ม สังเกตนะพี่ให้หมาพี่ไปกัดนะพี่จะพยายามเลี่ยงไม่ยิง เอาเฮ้ยกูลืมเปลี่ยนปืนว่ะเมื่อกี้แม่งได้เลือดด้วยนะถ้าเปลี่ยนปืนลืม ไปได้ไงวันนี้ มา เฮ้ยตัวอะไรข้างหลังนี่แฮะแม่งเปลี่ยนปืนไม่ทันอีกโอ้ยกู เจ้าเลือดซะหน่อย ชิบหายเข้าไม่ทันแน่เลย นะ เต็มหน้าเลยครับ โอ้มันมีหมากระตุย มาแต่เกิดทิ้งมาเกิดเอาไม่ใช่ ทิ้งจะเกิดทิ้งมาเกิด แต่ตัวนี้โจมตีไม่แรงแต่เลือดเยอะ เอาเฮ้ยทำไมน้องหมากูตายก่อนวะชิบหาย แม่งหมาแดงตายก่อนหมาสีม่วง แต่หมาม่วงก็จะตายเหมือนกันแหละ กลับมาหากูเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่ทำไมเหมือนมันดูดกูก็ไปหาเลยวะเนี่ยมีความรู้สึกไม่อย่างนั้นนะ เอาเฮ้ยไปไหนวะ ปึ๊บ อยู่ไหนวะ จะเกิดทิ้งมาเกิด จะเกิดทิ้งมาเกิดมาเกณฑ์นะครับ power เยอะกว่าแต่กระสุนจะไม่พอนะนี่แหละถึงบอกว่าถ้าจะเรียกสู้หนอนต้องเตรียมกล่องกระสุนไว้นะ จะเกิดทิ้งมาเกิด มาจะเกิดเกิด ตายซะอีโน เดี๋ยวนะพี่มาแป๊บ ขยะหน่อยโอ้ยไม่รู้เลย โอ้ยไม่เหนียวว่ะ โอ้ยปวดเฮด เฮดสัตว์อะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะพี่ขอพอดไว้ก่อน โอเคมาต่อกันเลยนะครับมา เด็กกี่ด่านไม่รู้ ดูได้บัฟอะไร โอ้โห ไอ increase stack size เนี่ยพี่ไม่รู้เหมือนกันนะมันคือ skill อะไร Chimera เพราะว่าพี่มี quest นะพี่ต้องทำ quest ถามว่าโดนมันก็แรงไหมแต่กูต้องหลบเลเซอร์มันไงมันมี quest ต้องหลบเลเซอร์มันไอสีลำแสงสีเขียวแต่จังหวะหลบเลเซอร์พี่แนะนำให้หันหลังนะเพราะว่าบางทีมันจะชอบยิง เรียกอะไรว่า skill ไอ โอ้ยแม่งไม่พ้น เย็ด เอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว ขอไม่ได้สองแสงมาเก็ตอย่างเงี้ยอ่ะให้หันหลังไว้ด้วยนะ จะดีกว่าเพราะว่าถ้าเราหันหน้าบางทีมันยิงเขาสโตนนับมานี่เสร็จเลย ตรงนี้น่าจะกระทืบหางแน่เลย นั่นไง โอ้ข่าวโดนไว้ที่หายแล้วกู เฮ้ย ให้หยุดเดินเวลามันโดนแล้วจะเกิดอาการเดินสลับกันเอาให้กูรีบโดดไป อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมหมากูไปไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยหมาเก็บ โอ้ยฟาดเต็มหน้าเลยพี่น้อง มากันเต้ เฮ้ยอะไรวะ เกือบ บางทีมันต้องลุ้นนะแม่งท่าอะไรบางทีมันใช้ไม่แน่ไม่นอนมองดีไม่เหมือนกัน โอ้ย แน่ไอ้นี่มีฟาดหายแน่เลยกูว่า จะบอกว่า อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมีเสา ไอ้ขาแม่งลดเลือดกูรัวๆเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันไม่ตีก่อนวะชิบหายแล้วพลาดเลย หมดใช่ไหม ขนาด power ถึงนะกระสุนยังไม่ค่อยจะพอ คิดดูแล้วกัน เลยเกือบ 2-3 พันเลยนะ จริงบอกว่า ถ้าเตรียมอะดรีนาลีนไปอาจจะจบเหมกันนะกระสุนไม่พอ โอเค โอ้โห เดี๋ยวนะ ถ้าเอาอะไรดีวะ แบตตันกับโมโนลิทไม่แนะนำนะเพราะว่า มีโอกาสที่เราจะตุยได้ง่ายๆจากการโดนมันผลักตกอะถ้าเป็นโมโนลิทอะหรือไอ้แบตตันเนี่ย skill ค่อนข้างแรง ไม่แนะนำให้สู้เท่าไหร่เปลือง เฮ้ย ไอ้โอ้ย มาพันเต คือถ้าเล่นแม่งในโหมดเอาไลเออร์เคสนี่มันหลบไม่พ้นนะ นี่แดดถอยมา พันเต เฮ้ยใช่ไหมไม่ยอมแดด แม่งแดดไม่ออก เกมเมื่อกี้นะพี่กดซอยรัวๆแม่งปุ่มมันไม่ยอมกดเลย กวนที่ไหน เปลี่ยนเป้าสิลูก เอาแล้วมึงไม่ไปตีตัวนู้นวะ ชิบหาย จะได้เพิ่มแรงตีเข้าไปอีก นี่อะไรเนี่ย ไปช่วยกูกัดหน่อยเว้ย เอาอย่างเงี้ย นี่ก็กวนตีนกูเหลือเกิน โอ้ย พันเต พันเต โอ้ย เฮ้ยเอาแล้วกูไม่เปลี่ยนปืนวะชิบหาย ก็ว่าอยู่ เฮ้ยชิบหายแล้วโดนดิ โดนไปโดนไปสิเนี่ยเรียบร้อย ก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆนะแถวนี้แหละจุดนี้ฟาร์มได้เรื่อยๆ อะไรเนี่ย อันนี้ดีกว่า โอ้โหเดี๋ยวนะ บอกมึงรอบซ้ายขวามึงโหดกว่าตัวข้างๆชิบหาย โอ้ยเสียวโว้ย โอ้ยเสียวโว้ย มันต้องมีเหี้ยอะไรแน่เลย โอ้ย นี่ไงกูว่าแล้วจะโดนก็ตอนนี้แหละ เฮ้ยรอดไป ถึงบอกเวลาว่ามันยิง skill กูหายอาการเอาหายแล้วนี่หว่าฮะเอากลับมาเป็นใหม่ <laughs> กวนตีนที่ไหน โดนครับ โอ้ยหวาดเสียวเว้ย อะไรวะ อ๋อ อันนี้ถ้าไอ้คออะไรมันนั่นนะอันนี้พี่ยังไม่ขึ้น quest เดี๋ยวค่อยไปดูว่าขึ้นเปล่า ตอนแรกพี่ไม่รู้ว่ามันมี quest หนึ่งอ่ะทำไมกูไม่ได้ พยายามยิงหัวกลางมันไว้จะดี ใจดีกันหน่อยสิ ว่ากูเตรียมใช้กล่องกระสุนนี่แล้วชิบหาย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอ๋อ แต่พี่ไม่รู้เหมือนกันนะอ๋อเสา อ๋อเฮ้ยดีเว้ย ยิงต่อมันได้ของด้วย เออเนี่ย โอ้โห โคตรเหมาะเลย อันนี้ไอ้ลำแสงแดงๆนี่ต้องพยายามหลบมันนะ เอาเฮียเต็มเต็มดิกู โอ้ยแม่งกวนตีน อ้าวเฮ้ยกระสุนหมดเชี่ย ทำไมมันยืนนิ่งนานวะเดี๋ยวเฮ้ยบั๊กเปล่าวะเฮ้ย สงสัยจะบั๊ก โอ้แต่เล่นพี่กระสุนหมดเหมือนกันนะเนี่ย บั๊กนานเลยวะ สบายเลยเว้ย แต่แม็กกระสุนไม่พอนะเลื่อนเยอะจริงขนาดปืน power สูงกว่ามันต้องระวังด้วยนะ โง่ดีเว้ยติดบั๊ก นี่ขนาดเลเวล10เองนะเนี่ยแม่งกระสุนยังจะไม่พอเลย ถ้ามี buff เพิ่มกระสุนสงสัยต้องเลือกกระสุนแล้วแหละ ไม่งั้นไม่พอจริงๆ ไม่ใช่ว่าปืน power พี่น้อยนะปืน power พี่หมื่นกว่าแล้วเนี่ย เกมบางทีมันก็ทำเกรียนเกินอะในมุมมองความเห็นพี่นะเกรียนเกินไป มันควรจะให้ power แบบสูงกว่ามันก็น่าจะพอยิงตายแม่งใช้2กระบอกเลยนะ เชี่ยเยอะกว่า Sandworm พี่ว่าดูไปดูมานะ HP มันเยอะกว่า Sandworm ดีเว้ย อ้าวติดบั๊กตายไปตั้งงั้นนะ หมด2แม็กเลยนะเนี่ยแสดงว่าถ้าพี่เจอ Chimera รอบหน้าพี่ต้อง พกกล่องกระสุนมาด้วยเนี่ยไม่งั้นไม่พอ นี่ก็แทบจะไม่พอแล้วเนี่ย ตายห่า นี่อะไรของมึงวะเนี่ย โอเค หมด2กากเลยกู นี่ขนาดเอาไม่ให้ดู power พี่10,000 กว่านะ แม่งยิงไม่ตาย ไม่ต้องทอกแล้วแหละกูตอนนี้กูต้องเอา damage แล้วแหละ เดี๋ยว เห็นไหม12,000เฮ้ยนี่มัน15,000เลยเหรอวะ เอ้า นี่โกงผู้เล่นบอกว่าวะเนี่ย ไอ้ชิบหาย เดี๋ยว โกงนี่หว่า ไอ้ที่ทำไม power พุ่งวะเดี๋ยว อันสุดท้ายไม่ล่อไป18,000เลยแล้วครับพี่ โอ้โหโคตรต้นตีนเลย ต้องช่วยแล้วงั้น โอ้ต้นตีนจัด เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า ไอ้ท่านี้เราโดนเข้าไปโคตรแรงเลย เฮ้ย ใช้ได้ใช้ไปเลยอย่าไปเสียดาย เสียดายอาจแม่งอาจจะเสียชีวิต เอ๊ะทำไมกูรู้สึกตัวนี้เลือดมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วะรู้สึกเหมือนยิงแม่งตายได้อยู่นะ แต่ตัวนี้มันจะเลือดน้อยกว่าปกติ นี่ไปครึ่งหลอดแล้วตัวเมื่อกี้เทียบกันเอาเฮ้ย หาแม่ง เล่นกูทีเผลอ ทำไมอยู่ดีมันตั้งตะโขบเองวะงง เนี่ยบางทีมันจะโดดไม่ค่อยจะติดนะไม่ใช่ว่าพี่ไม่โดดนะโดดแต่ว่ามันโดดไม่ค่อยติด โอ้ยเต็มหน้าเลยกูรีบโดดไปหน่อย เอาให้ใครมาเยี่ยมโอ้โหสองตัวชิบหาย ใครวะ โอ้โหเฮียเล่นกูตกใจเลย โอ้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 ไม่เอาใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆ โอเคยังฆ่าได้นะตัวนี้ถือว่าเลือดไม่เยอะมีสองตัวที่เลือดจะมีปัญหาก็คือไอตัวหนอนกับไอตัวคิเมล่านี่แหละเลือดเยอะผิดปกติ น่าจะเวฟ2สุดท้ายเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะนี่ ต้องเพิ่ม damage หน่อยแล้วไม่ไหวแล้วกู โอ้โหแม่ง ดาบสองคมจะจัด skill สุดท้าย เชี่ย18,000เดี๋ยวนะ มึงล้อกูเล่นปะเนี่ย ยิงตายแล้ววันนี้ เอาวะตัวสุดท้ายแล้ว ก็คือพูดง่ายๆเตรียมกดกล่องกระสุนไว้เลยอะ เปลืองแน่ๆกล่องกระสุนดูสภาพ ไม่พอยิงแน่ๆดูสภาพแล้ว โอ้ยกระสุนโว้ยกล่องกระสุน โอ้ยโอ้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเดี๋ยว จะแช่แข็งกูแล้วไหมล่ะ ต้องคอยดูที่ตายตัวกะโหลกอะไอตัวหัวกะโหลกแพ้อันนั้นอะ อันนี้รู้เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่โอ้เชี่ย skill นี้โคตรจังไรเลย โดนแล้วแรงด้วย เอ้าเชี่ย กูว่าแล้ว ไอ้ห่าลากกล้วยกล้วยช้างทับ แม่งจี้มาแบบติดๆอ่ะต้องคอย แม่งโคตรเกลียดอะ แม่ง เอาอีกแล้ว ไอ้ห่ำ มันโดดไม่ค่อยติดนะปุ่มมีปัญหา เอาเฮ้ย เล่นกูแล้วไหมเนี่ย โอ้ยพ่อมึง เสียงอะไรวะอ๋อสุดระเบิด โอ้โหแม่งของหมายังมีอยู่เลยวะ เปลืองกระสุนที่หาย ทำอะไรกูวะ อ๋อ โอ้ยเหี้ยแม่ง ไปละครับ ไม่อยู่ให้มึงจำตูนกูหรอก ชิบหาย โคตรเปลืองกล่องกระสุน อ้าวเตียงเรา เฮ้ยโดนอีกแหละ ไปละครับ ไม่อยู่ให้มึงจำตูดกูแน่ๆ โอ้ย ตายโอเคจบ เรียบร้อยเอ๊ะทำไมตัวแรกก่อนหน้านี้มันเปลืองกระสุนวะ งงชิบหายเดี๋ยว ก็จบไปแล้วนะครับกับ ในความยากระดับที่เดี๋ยวเท่าไหร่วะ อันนี้ระดับที่เนี่ยได้พอย 5,000 น่ะ เนี่ยระดับนี้เปิดแล้ว แต่อันนี้พี่ไม่เล่นต่อนะเพราะ power ไม่น่าจะถึง คราวนี้เราก็จะสามารถ เห็นไหมคราวนี้เราก็มาซื้อของตรงนี้ได้แหละ นี่อันนี้ที่พี่เป้าหมายที่พี่เล็งนะครับคือกล่องนี้นะเพราะว่ามันสามารถแต่ต้องใช้อีก 5,000 นะก็ต้องเก็บไปก่อนแล้วนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับอีเวนต์ Chimera นะครับเป็นไงบ้างครับเล่นไปถึงระดับไหนก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนะ บับ เอาได้2อันเลยเว้ย ขาดอันนี้เดี๋ยว ที่รีทิ้งก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ